ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่แว่น แว่นไปไหนอะ แว่นน่ะจะไปหาเราเงาเรา วาย ใครมาน่ะ วี ใครมาแล้วน่ะนะวาย วาย <laughs> แม่ก็อุ้มได้ ตังกะสิมานั่งรถน่ะอาแว่นน่ะนั่งน้ำได้บ่ป๊าป๊าโอ้โห อันนี้อากาศดี คุณนาย คุณนายเสด็จแล้ว โอก็อยากขึ้นล่ะ มันที่ของโอเนอะแว่นไม่เอานะลูก มีแต่คนอยากขึ้นน้ำมาตะเหนียว มีแต่คนอยากขึ้นน้ำแม่ก็เข็นมาไป เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วบัดนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมพากันเดินตามก้นแม่หมดเลย ตังก็แค่จะมาชมวิวซื่อๆอ่ะ เฮ้ยแค่จังมาหากวนตังน้ำมาทำไม ให้ตังขี่รถแน่ก็บ่ได้พวกนี้ อืม โอก็อยากนั่งรถละป๊าป๊า แม่เราทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันคือรถประจำตำแหน่งโอเหรอ เอา เอา เอาแล้วบัดนี้ โอไปดีกว่า โอโอไปทางไหนดีวะ โอจะตามพี่ตังหรือจะไปหาไก่ อันดีดีแกว่าตามผู้ใดทั้งนั้นน่ะดีแกจะขึ้นไป ทั้งดินทรายอย่างเดียวเลยดิ เอา แล้วก็จะไปเดินตามก้นพี่ <laughs> แว่นแว่นไม่ไม่ ไม่อยากขึ้นเหรอลูก แว่นอยากขึ้นเหรอลูก แว่นน่ะอยากขึ้นนะพี่ตังอะว่าแม่นะแม่นอารักขาพี่ตังตั้งหากอะ แว่นก็อยากอารักขาพี่ตังอะเห็นดากพี่ตัง <laughs> เห็นดากพี่ตังเป็นตาชวบอะ โอ้ นั่งชมวิวนะ โอก็อยากชมวิว เอาแม่อุ้มตังเนี่ยอุ้มแว่นเนี่ยแม่ แว่นก็อยากขึ้นไปข้างบนนะโอ้ยมีแต่ผู้อยากขึ้นบัดนี้ อืม เออเท่าเทียม โอก็จะไปนั่งกับพี่ตังละโอก็อยากนั่งรถละแม่ละโอ้มันคือรถประจำตำแหน่งโอละ วิเอาละที่โตนลูกไปได้บาน
จะนั่งเหรอ
ก็เปลี่ยนคิวกันนะลูก
คือกันนั่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนคิวกันนั่งนะ เดี๋ยวค่อยๆค่อยเปลี่ยนทีละคนเปลี่ยนทีละคนอ่ะ ไม่ละโอ้ไม่อยากนั่งตอนนี้ละแม่ละ มันคือรถโอ้ละไปให้คนอื่นนั่งไม่ได้นะแม่ อ๋อพี่ตังมันชิวเว้ย ตังมันชิวเว้ย หยังวันนี้
อยากนั่ง
อยากนั่งโอ้ย
เย็น ไม่ได้มันร้อน
ตังก็สบายอะตังอะ ตอนไหนจะหายอะนะโอ้ยมันมันดีขึ้นแล้วนะ อะไร อันนี้ก็ขอ อันนี้ก็ขอ ขออยากขึ้นมีแต่คนอยากขึ้นรถทีนี้ โอ้ย โอ้ก็อยากขึ้นที่สุดในโลกเลยเหรอแม่ แล้วแม่ก็ให้โอ้ขึ้นหน่อย แล้วก็ขอแม่สิลูก ขอหน่อยครับเร็ว
ขึ้นนะครับ
ขอหน่อยครับเร็ว จะได้เปลี่ยนคิวกัน ก้มลงกราบงามๆนะเร็ว โอ้ก็อยากนั่งเหรอแม่ โอ้ ขอนั่งกับพี่ตังได้ไหมล่ะแม่ แม่น่ะอยากนั่งคือกันนะแม่นะโอ้ย
ไปไหนเลย
อืม อืม ตังก็เป็นคนช่วยพี่ตังก็เป็นคนช่วย อึบอึบอึบนั่น ไม่ได้ก็ขุดดินอยู่นั่นแหละทั้งวันทั้งปี
เอาขึ้น
เออคนหนึ่งเป็นคนเอาขึ้น คนหนึ่งเป็นคนเอาลง เออ นะ
อืม
โอ้มันฉลาดเว้ยมันจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมานั่งข้างล่าง โอ้ยพี่ตังนั่งเต็มหมดแล้วลูก <laughs> เอาอันนี้ก็ขออยู่นี่แหละจะเป็นขออีหยังนี่ โอ้จะได้ขึ้นนั่งขึ้นนั่งตอนไหนล่ะป๊า ช่วยโอหน่อยแล้วโอก็อยากนั่งเปลี่ยนคิวกันไหมลูก ตังก็ลงก็ได้ ตังก็เสียสละให้น้องได้เสมอเด้อตังอะแต่ว่าตังลงเองไม่ได้ ตังสิขาหักเด้อลูก
หนึ่งสอง
ตังก็เสียสละให้ก็ได้ โอ้ไหน เอารับสิมันจะขึ้นเองเป็นไหมน่ะ ฮะ เอาขึ้นทีนี้ ขึ้นสิ โอ้ก็ไม่ขึ้นเหรอโอ้ก็จะอยากให้พี่ตังมานั่งเหมือนเดิมจะได้กวนอ่ะ เอา ขั้นเหนื่อยบ่อยู่กับบ่บ่ขึ้นบัดนี้ เอาขึ้น มันไม่ คว่ำหรอกนะ ไม่แล้วโอ้ก็เล่นตัวนิดหน่อยอะแม่ต้องมาอุ้มโอ้เหมือนพี่ตังอะ โอ้ยเนาะ จะมันเป็นคากอยู่หวันเมื่อหรอคุณ ตัง
นั่งไหม
ตังจะไปไหนอะลูก
มา
ตังจะไปไหน ตังจะกลับมาเหรอ ตังจะกลับแล้วเหรอ ตังก็จะกลับแล้วตังอะ โอ้ก็จะให้แม่อุ้มบ้าง ไม่ใช่จะอุ้มแต่พี่ตังหัวซักหัวซัก หัวซัก <laughs> หัวซักกระเทียมกิน นั่น มันชอบไปดิ ต้องเข็นแรงๆด้วยนะมันอ่ะ
จับเข้าไปหน่อยสิ
เอ้ย จะมันเป็นคากเนาะอ้วนเนาะเออหงายหลังทวนซะเนาะ โอ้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 มันจะตก มันสิความ <laughs> โอ้ย สายสิ่งเนี่ยดิ สายสิ่งเนี่ยสิบอกให้ พี่ตังมันรำคาญโอแล้วโอกวนมัน อ๋อ อ๋อ บึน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  จ้าเอ๋ อันไม่ดีก็หน้าหวานจัง เอ้าลงบ่ได้แล้วผู้นึง <laughs> ขั้นได้คืนแล้วก็ลงบ่ได้อีหลีเด้อน่ะ
เดินตัดออกนะ
ไม่ตัดได้ไหม
ตัดสิ
เห็นแค่แวบเดียวเองอุ๊บโอ้โห โห ตอนอยากขึ้นมันก็อยากขึ้นอยากขึ้นตอนอยากลงมันก็ นะเอาไปรับพี่แว่นทีนี้ แว่นน่ะอยากขึ้นแต่ว่าแว่นก็ย่านคือเก่าอะป๊าป๊า มันขึ้นบ่ได้แล้วแว่นนะแว่นก็สิย่านรถบัดทีนี้อยากขึ้นเถอะเด้ อยากขึ้นโพดโพดเด้แต่ว่า พ่อขึ้นแล้วก็กระโดดลง โอ้ย อ้าว ครบคิวหรือยัง ครบคนหรือยัง นั่น ฮึบ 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 กระโดดคัก ปุ๊บ นั่นว่าแล้ว ดีไม่โดนแม่หินอ่อนนั่น แม่นน่ะแค่อยากขึ้นลองเบิ่งซื่อๆแต่ว่าแว่นย่านปะปะ
โซ่ที่ตังเลย
พี่ตังกลับแล้วมันรำคาญ มีแต่คนอยากขึ้นด้วย พอให้เขา เขาเสียสละให้แล้วก็ไม่ขึ้น เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้อ้วนเจออะไรอ่ะ ไม่เจออะไร ทำท่ามีพี่ลุงพิรุธ หึ ทำท่ามีพี่ลงพิรุธ โหแม่เก่งจังเลยล่ะ ขนหินมาได้ยังไงคนเดียวนะโอ้เนาะ อุ้ย โห แต่ก่อนหินอยู่ตรงนี้นะครับกับทราย แม่จ๋าขนคนเดียวเลยเพราะว่าป๊าป๊าไม่อยู่ อืม ก่อ ตาตาก่อขึ้นแล้วกำแพง แล้วก็เอา สิ่งกีดขวางออกแล้ว เด็กน้อยก็ข้ามไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าขามันสั้นนะ โอ้ก็ขาสั้นเกินเหรอป๊าป๊ามัน มันไม่เห็นไก่แล้วแบบนี้แล้วโอ้จะให้ทำยังไงล่ะโอ้แบบนี้ก็ต้องชิงก็ช่องใส่เลยล่ะ โอ้โอ้สีไหนไหนวันนี้เอาเอา อืม เงียวกับว่าอายมูเนาะ เงียวกับว่าอายมูเนาะโอ้เนาะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวตาตาก็ก่อตรงนี้คราวนี้ เดี๋ยวตาก่อตรงนี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้วไอ้อ้วน อืม เดี๋ยวตาตาก็ก่อแถวนี้หมดแล้ว แต่ตรงนี้ก็ก่อแล้วนะ แต่ว่ามันยังสูงไม่พอ เนี่ย เดี๋ยวต้องก่อให้มันสูงกว่านี้ก็ค่อยทำไปเนาะ นะครับ อืม ชอบค่ะ ดินทรายนี่ แว่นหาอะไรอะลูก แว่นหาอะไรแว่นหาหม่องนอนในว่านาจะถามเลยอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ